สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง บี ที Channel นะครับมื้อนี้กะแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือเก่านะครับกะหลังจากที่รัฐบาลฮานอยเพิ่นประกาศผลไปเรียบร้อยนะครับอ่ะเฮากลับมาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นคือเก่านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวนะครับเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติเด้อครับพี่น้องเด้ออ่าคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับก็ มาติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้วันที่พี่น้องวันที่แปดนะครับวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องกสิเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจน้อยหมัดร่วมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ วี ไอ พี เด้อครับพี่น้องอ่ะสำหรับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องวันที่ อ่ะแปดนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเฮาก็มีนัดพบกันกับลาวพัฒนาคือเก่านะครับเนาะสำหรับวันที่แปด นะครับผม เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเฮาก็มารับแนวทางมาเบิ่งแนวทางนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่ผ่านไปผ่านมากะแวะมาดูแนวทางมารับแนวทางกับแนวกับเซียนขอนแก่นได้เด้อครับพี่น้องเด้ออ่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ เวลาตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็หลังจากที่ประกาศผลนะครับเซียนขอนแก่นก็ รีบเฮ็ดรีบทำนะครับเพื่อที่จะมาวางแนวทางกันกับกับ พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่องเนาะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮากลับมาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก่อนที่สิวางแนวทางวันที่แปดนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นกสิขอสรุปแนวทางนะครับผมวันที่ เจ็ดนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนเนาะครับเนาะอ่า เฮากลับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับอ่า สำหรับนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่เจ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเด่นวิ่งรูดหกนะครับเด่นวิ่งรูดหกกับวิ่งรูดห้าด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาเห็นแน่นอนสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวิ่งรูดหกนะครับใครบ่ชอบวิ่งรูดหกกะไปวิ่งรูดห้าด้วยครับแต่สำหรับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับหรือท่านใดพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี มีทุนหลายนะครับก็สามารถที่ที่นำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับจับคู่นะครับอ่ะ จับคู่หกกับห้านะครับ อ่าหกกับห้า ชุดเด่นนะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วก็เบิ้ลหกหก ห้าห้าด้วยครับพี่น้องอ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับอ่า มีมาเห็นแน่นอนนะครับพี่น้องอ่ะเอามาเบิ่งจับคู่นะครับวิ่งรูดหกนะครับจับคู่วิ่งรูดหกอ่ะ จับคู่ไปที่หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยหกสองนะครับพี่น้องเนาะสำหรับวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องก็จับคู่ไปที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยห้าสองด้วยครับพี่น้องครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับพี่น้องสำหรับเจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูดหกนะครับเจาะเน้นๆไปที่หกแปด หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็หกสองนะครับพี่น้องเนาะสำหรับวิ่งรูดหานะครับพี่น้องเจาะเน้นๆไปที่ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองเด้อครับพี่น้องอ่ะ เบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นแล้วก็อย่าลืมพิจารณาดีๆนะครับพี่น้องก่อนสิลงทุนแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับเลขกำลังวันเนาะครับพี่น้องเนาะต้องขอโทษพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับ เลขเด่นกำลังวันนะครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันประจำวันที่เจ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆก็อยากได้เลขเด่นประจำวันนะครับเซียนขอนแก่นก็หามาว่างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเลขเด่นประจำวันนะครับผม งวดประจำวันที่เจ็ด เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับพี่น้องอ่า สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับใครชอบวินกับวินได้เลยนะครับพี่น้องอ่าสำหรับอ่าเลข เด่นกำลังวันนะครับหรือเอาเลขเด่นของเซียนขอนแก่นนะครับอ่าเลขเด่นประจำวันก็คือ อ่าเลขเด่นที่เซียนขอนแก่น อ่าจับมาเป็นตัวเด่นนะครับ ในแนวทางนะครับหุ้นน้อยรวมนะครับพี่น้องเนาะอ่าก็คือหกกับห้านะครับพี่น้องส่วนเลขกำลังวันนั่นก็คือหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับสรุปผลนะครับพี่น้องเนาะสรุปผลนะครับวันที่เจ็ด อ่าเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องอ่า สำหรับ ลาวสตาร์นะครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับลาวสตาร์สองเจ็ด สี่เอ้ยสองเจ็ดสองนะครับพี่น้องสองเจ็ดสองแล้วก็ สี่ศูนย์นะครับ สองเจ็ดสองแล้วก็สี่ศูนย์แนวทางของเซียนขอนแก่นมือนี้ลาวสตาร์หลุดเด้อครับพี่น้องต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับเนาะอ่าต้องขอโทษเพื่อนนะครับอ่า สำหรับเฉพาะกิจนะครับเขาก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับศูนย์ สอง แปด ล่าง สี่ เก้านะครับพี่น้องศูนย์ สอง แปดล่างสี่เก้านะครับอ่ะ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็เลขจับคู่ของแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบ่เข่านะครับพี่น้องเนาะ บ่บ่เข่านะครับพี่น้องอ่ามาเข่าเลขเด่นกำลังวันนะครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันนะครับที่เซียนขอนแก่นบอกให้อ่าวินกันได้นะครับสามารถนำมาวินกันได้นะครับคือออกไปที่ สี่เก้านะครับพี่น้องอ่ามา จับคู่กันตรงที่มาวิ่นกันตรงที่สี่เก้าภายน้ำไปวิ่นกันหรือว่าจับกันค่ะ อ่าเฮงๆปังๆเลยนะครับเนาะอ่าสำหรับตัวจับคู่ของเซียนขอนแก่นนะครับหกกับห้านี่บ่มานะครับหลุดไปนะครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งรอบพิเศษนะครับพี่น้องรอบพิเศษบน ห้า สาม ห้าล่างหก หกนะครับพี่น้องเนาะบนห้า สาม ห้าล่างหก หกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งห้านะครับมาทั้งห้าบนแล้วก็ ห้า หน่วยหลักหน่วยนะครับ มาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับห้านะครับวิ่งรูดห้า ส่วนล่างนะครับก็มา วิ่งหกนะครับรูดหกอ่าจับคู่จอดเน้นๆนะครับห้า อ่าจับคู่ไม่มีนะครับใครนำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้เฮนะครับสำหรับห้า สาม ห้านะครับส่วนล่างเด้อครับพี่น้องส่วนล่างค่ะ หก หกนะครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่งหกนะครับก็จับคู่ไปที่หก หกนะครับพี่น้องก็เข้าหก หกเนาะครับสำหรับอ่า หน่วยรอบพิเศษ อ่าส่วนรอบปกตินะครับเราก็ยังอยู่ในอ่าช่วงฮานอยอยู่นะครับรอบปกตินะครับพี่น้องเด้อ อ่า บนศูนย์ สี่ เจ็ดล่างสี่ หนึ่งนะครับพี่น้องศูนย์ สี่ เจ็ดล่างสี่ หนึ่งสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ วันนี้นะครับพี่น้องรุดนะครับพี่น้อง รุดนะครับรอบปกตินะครับผมแต่มาเข้าตรงที่เลขวินกำลังวันนะครับพี่น้องเลขกำลังวันนำมาวินจับมาวินกันนะครับพี่น้องอ่าสำหรับเลขกำลังวันจับมาวินกันกันที่ได้ที่หนึ่ง สี่นะครับพี่น้องสี่ หนึ่งแล้วก็สี่ เจ็ด นะครับพี่น้องเจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับตรงๆนะครับพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับ น้อยรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้องน้อยรอบ วี ไอ พี นะครับผม บนเก้า สาม สี่นะครับเก้า สาม สี่ ล่างนะครับพี่น้อง สาม เก้านะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะ หลุดไปเด้อครับพี่น้องเด้อหลุดไปมันนี่หรืออ่าพี่น้องกะ ถ้าวินกันนี่ก็รุดนะครับอ่ามื้อนี้เข้าเฉพาะเลขวินกำลังวันนะครับพี่น้องเลขวินกำลังวันนะครับถ้านำมาจับกันตามที่เซียนขอนแก่นบอกกะ มีโอกาส ปังแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้พี่น้องสิได้รู้ก่อนไผเด้อครับเด้อสิได้รู้ก่อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ซอยแชร์ออกไปเด้อครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนที่เพื่อนบ่ทันเห็นเพื่อนก็สิได้เห็นนำกันนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสรุปแล้วนะครับเล่าสตาร์ก็เข้าไปที่อ่ะเล่าสตาร์รูทนะครับเฉพาะกิจก็เข้าไปที่สี่เก้าเลขเด่นกำลังวันวินนะครับสี่เก้านะครับพี่น้องเด้อ สำหรับอ่าไปที่นำไปวินกันนะครับพี่น้องเนาะอ่าบ่ชอบกระจัดไปบ่ชอบกับบ่จัดบ่อ่าคัดกับพานเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ อ่าเฉพาะกิจนะครับพี่น้องก็ อันนี้เข้าไปที่สี่เก้าเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนน้อยรอบปกตินะครับพี่น้อง น้อยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง ห้าสามห้านะครับห้าสามห้าแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่สิบเก้าประตูนะครับเข้าวิ่งวิ่งห้านะครับแล้วก็ล่างหกหกตรงๆนะครับพี่น้องเนาะ น้อยรอบปกติก็มาที่เลขเด่นกำลังวันเราจับวินกัน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับพี่น้องค่ะดีใจน้ำพี่น้องเด้อครับถ้าภายน้ำไปวิ่นกันหรือว่าน้ำไปจับคู่กันนะครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันนะครับพี่น้องก็ดีใจน้ำพี่น้องทุกทุกท่านเลยนะครับที่ ติดตาม แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซียนขอนแก่นนะเด้อครับพี่น้องเด้อครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมวันนี้ก็ สรุปเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่า อ่าแล้วหลังจากอ่า สรุปผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาเบิ่งกันต่อนะครับแนวทางอ่าวันที่แปดเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในช่องอ่า บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับค่ะ อ่า อย่าลืมเม่นมานะครับพี่น้องอยากเม่นนี่ยังกับเม่นมาได้นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นยินดีรับฟังนะครับพี่น้องยินดีรับฟังและปรับปรุงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขนะครับผมก็ทำตามแนวทางนะครับพี่น้องถึงจะปรับปรุงยังไงก็อ่าก็ได้คือตามแนวทางนะครับพี่น้องอ่าเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอ่า พี่น้องครับมาเบิ่งไปนำกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจกดแชร์ออกไปหลายๆครับพี่น้อง อ่าพี่ๆน้องๆเพิ่นสิได้เห็นน้ำกันกับเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆ ทางช่อง บี ที Channel นะครับผมอ่ะก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์แรงใจที่ให้กับเซียนขอนแก่นมากเนาะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับนี้แนวทางวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับผมเด่นวิ่งรูดหกกับห้าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องชุดเดิมนะครับเลขตัวเก่าตัวเดิมนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดหกวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องจับคู่ชุดเด่นก็หก ห้าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเบิ้ลก็คือหกหก ห้า ห้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ไผว่าเลขตัวเก่ามันสิมาจังใดเซียนขอนแก่นไผอ่าไผเพิ่นถามถ้าเพิ่นถามจังซี่เนาะครับเซียนขอนแก่นก็สิบอกว่าผมก็ทำตามสูตรนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางพ่อแม่พี่น้องชอบกระจัดบ่ชอบกระพานเนาะครับพี่น้องเนาะเสนอให้เป็นแค่แนวทางอ่าก็สามารถอ่ากระทำดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้องอ่าอ่าฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับสำหรับแนวทางหุ้นน้อยรวมนะครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดหกกับตัวเดิมนะครับหกแปดจับคู่นะครับหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็หกสองเหมือนเดิมสำหรับเด่นวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องก็คือเก่าครับคือเก่า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งและก็ตามมาด้วยห้าสองนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผมตรงกลาง จอเน้นๆนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสิจอให้เน้นๆคือเก่านะครับตัวเดิมนะครับพี่น้องครับเด่นวิ่งรูดหกจอเน้นๆไปที่หกแปดนะครับหกเก้าแล้วก็หกหนึ่ง หกสองเด้อครับพี่น้องสำหรับวิ่งรูดห้านะครับจอเน้นๆไปที่ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองนะครับน้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้สี่คู่หน้านะครับและก็สี่คู่ท้ายเด้อครับพี่น้องเด้อเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับแต่เซียนขอนแก่นก็ยังมั่นใจนะครับว่าแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ต้องมานะครับ ในน้อยมัดร่วม ลาวเฉพาะลาวพัฒนาลาวพัฒนานะครับเฉพาะกิจ ลาวสตาร์เฉพาะกิจน้อยมัดรวมแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นก็ยังมั่นใจแนวทางของเซียนขอนแก่นคือเก่าอยู่นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ชอบก็คือพานเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าชอบก็ ลองเล่นเบาๆนะครับพี่น้อง เบาๆมือหน่อยครับพี่น้องเด้อสำหรับตรงกลางนะครับพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับ วิ่งรูดหกกับห้าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น จับคู่ชุดเด่นก็คือหกห้าหนึ่งชุดเบิ้ลหกหก ห้าห้านะครับพี่น้อง แล้วก็ เจาะเน้นๆไปที่หกแปด หกเก้า หกหนึ่งและก็หกสองนะครับผมส่วนวิ่งรูดห้างนะครับก็เจาะเน้นๆไปที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งและก็ห้าสองเน้นสี่คู่หน้านะครับเน้นสี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปกันทุนนะครับกันทุนเด้อพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ได้ชุดเดิมนะครับกับวันที่เจ็ดนะครับได้ชุดเดิมตัวเดิมนะครับแต่เซียนขอนแก่นก็ยังมั่นใจแนวทางของเซียนขอนแก่นคือเก่านะครับพี่น้องเนาะต้องมีมาเห็นแน่นอนครับพี่น้องหรือถ้าพี่น้องว่าชอบก็ผ่านนะครับเซียนขอนแก่นก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางให้กับพี่กับน้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทางช่องนะครับพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเป็นแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องได้ตัดสินใจในการลงทุนถ้าว่าชอบมีเลขในใจก็จัดของตัวเองก็ได้ครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนและก็ขาดบ่ได้นะครับกับวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องค่ะลาวพัฒนานะครับพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับก่อนสิลงทุนก่อนสิตัดสินใจลงทุนนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับพี่น้องอาจสิบ่มาเลยก็ได้หรืออาจสิมาก็ได้นะครับผมแต่เซียนขอนแก่นยังก็ยังมั่นใจในแนวทางของเซียนขอนแก่นอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องก็เบาๆนิดนะครับเบาๆน้อยนะครับพี่น้องครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับอ่าที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันสำหรับเลขเด่นนะครับกำลังวันนะครับพี่น้องก็นี่ครับพี่น้องเลขเด่นกำลังวันนะครับหนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับเลขเด่นกำลังวันประจำวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อเลขเด่นกำลังวันหนึ่ง สอง สาม เจ็ดสามารถนำมาวิ่งกันได้ถ้าไปว่าชอบวิ่งกันก็คือเอาเลขเด่นของเซียนขอนแก่นมาจับนะครับผมมีอยู่แล้วนะครับยกเว้นอ่าหก เจ็ดกับหก สาม ห้า เจ็ดกับห้า สามด้วยครับพี่น้องที่เซียนขอนแก่นเจาะบ่ถึงนะครับผมหรือว่าเจาะเลยหรือว่าเจาะบ่ถึงนะครับอ่าส่วนหนึ่งกับสองเซียนขอนแก่นก็หก หนึ่ง หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า สองมีอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าหก สาม หก เจ็ด ห้าสาม ห้าเจ็ดนะครับยังบ่ทันได้มีนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นไผสิกันกับกันได้หรือว่าสิวินอย่างเดียวก็ได้เด้อครับพี่น้องอ่าก็เฮงเฮงปังปังคือเก่านะครับผมสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับเฮงเฮงปังปังไปน้ำกันเด้อครับสำหรับ วันที่แปดเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมื้อนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆไปน้ำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับค่ะเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่น ขอให้สุขภาพแข็งแรงคือเก่านะครับ อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆปังๆเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เซียนขอนแก่นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ